เอาละครับ เมื่อนี้บ่าวจารย์มารอเห็นต้นมะเอิกครับบ้านนี่ มะเอิกภาษาอีสานว่าต้นมะเอิก หรือมะอึก โอ้แนวใส่ตำบักหุ่งตัวนี่ไหม นะครับ ภาษาเหนือเพิ่นเอิ่นว่ามะเขือปู มะเขือปูนะครับตั้งทางภาคเหนือนะครับ อ่าภาษาอีสานเพิ่นเอิ่นว่าต้นมะเอิก อ่ามะเอิกตัวนี้มันจะมี แนวเพิ่นใส่ตำบักหุ่งตอนมีรสเปรี้ยวๆอย่างน้อยได้นี่มะเอิกนี่ โอ้มะเอิกพันธุ์ใหญ่ครับ พันธุ์นี่บ่มีหนามครับเพิ่นว่ามันมีอยู่สองสายพันธุ์เด้อ พันธุ์หนึ่งมันสิบ่มีหนามว่าซั่น อ่าพันธุ์นี่เป็นพันธุ์ใหญ่ครับบ่มีหนามหน่วยจะเป็นขนๆครับ เป็นลักษณะจั่งซี้แหละครับ เดี๋ยวเบิ่งลักษณะมันก่อนครับ อ่าส่วนมากทางอีสานเพิ่นสิปลูกไว้ใส่ตำบักหุ่ง นะครับ อ่าใบจะเป็นลักษณะจังสี่บาท นี่คือเป็นใบ ใบต้นมะเอิกอ่าผู้เฒ่า โบราณว่าต้นมะเอิกว่าซั่น หรือมะอึก โอ้ แต่ละท้องถิ่นอื่นบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ เบิ่งใบเบิ่งหมากกันซะก่อนครับ ครับเดี๋ยวสิเว้าสรรพคุณให้ฟังครับบางท่านบางคน ว่าว่ามันปลูกไว้ใส่ตำบักหุ่งซื่อๆว่าครับ ผู้เฒ่าโบราณผู้พื้นบ้านเพิ่นว่ามันเป็นยาอยู่ เคยถามผู้เฒ่าโบราณไปว่า ใบมันก็เป็นยาเด้อดอกก็เป็นยาว่าซั่น เพิ่นบอกว่า ดอกกับใบเนี่ย มันจะมี รสเย็นนะครับ ครับสำหรับใบกับดอกมันนะครับจะมีรสเย็นว่าซั่น เพิ่นว่าถ้าคนเป็นฝีเป็นหนองหรือว่ามีอาการอักเสบเป็นฝีเป็นหนองเป็นตุ่มผื่นคัน ประมาณนั้นครับเพิ่นว่าให้เก็บเอาใบมันเนี่ยครับ ถ้าบ่มีดอกก็เอาใบมันครับดอกกับใบสรรพคุณคือกันครับ เพิ่นสิว่าบอกว่าตำเก็บมากำมือหนึ่งก็ตำตำครับ สำหรับคนที่เป็น เป็นฝีเป็นหนองเด้อครับบาดเนี่ยหรือว่าเป็นตุ่มผื่นคันอหย่างประมาณนี้แหละครับ เพิ่นว่าให้ตำใส่น้ำโพโจแล้วก็มาตำ แล้วก็มาโปะมาพอกมาท่าไว้ครับ อ่ามันจะรักษาอาการ อักเสบผื่นคันนะครับเป็นฝีเป็นหนองประมาณนั้นครับ แล้วถ้าคนมีอาการซ้ำบวมขึ้นกระทันหันหรือว่าซ้ำบวมหาสาเหตุบ่ได้ครับ อ่าเพิ่นก็บอกให้เอาใบมันนี่แหละไปตำ ใส่น้ำโพจุนะครับแล้วก็เอามาโตะมาปบมาโปะมาพุ่มไว้ครับมันจะดูดพิษอาการพิษการอักเสบ การซ้ำบวมต่างๆเนี่ยมันจะคอยยุบ การซ้ำบวมนะครับเด้อแสดงว่ามันจะรักษาอาการอักเสบได้เด้อ นะครับใบมะอึกเนี่ยครับหรือว่าใบมะเอือกนี่แหละครับ มีดอกกับดอกกับใบสรรพคุณเดียวกันครับมันจะมีรส เย็นนะครับเอาโปะไว้มันจะเย็นจ้อยจ้อยครับเอาละครับ สำหรับหน่วยมันนะครับบาดนี่ หน่วยก็มีสรรพคุณทั้งยาคือกันครับ บ่แม่นที่ว่าใส่ตำบักหุ่งซื่อๆครับพี่น้อง อ่าผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าเนี่ยถ้า อ่ามีไอ นะไอเจ็บคอไอมีเสมหะนะครับ นะครับสำหรับหน่วยมันนะครับเด้อบาดเนี่ย อ่าเพิ่นบอกว่ามันจะเป็นยาแก้ไอเด้อไอเจ็บคอ ไอแห้งไอ กระดอกกระแดกหยังก็แล้วแต่ล่ะครับ อ่าเพิ่นว่าเป็นยาแก้ไอ อ่าหมากมันครับหมากเอิกนี่แหละครับ เพิ่นยังบอกว่าแก้ดีพิการได้พร้อมว่าซั่น ห่วย แสดงว่าถุงน้ำดีบ่แข็งแรงนี่เอาไปบำรุงถุงน้ำดีก็ได้ตัวนี่ นะครับเพิ่นบอกว่าแก้ดีพิการเด้อท่านดีพิการนี่ บางท่านบางคนก็อาจสิเป็นอืดเป็นเยืองอีหยังก็ได้ครับ แล้ว ถ้ามีอาการนะครับดีพิการเนี่ยบางคนก็จะไข้เกี่ยวกับดีก็ได้ครับ ถ้าดีพิการเนี่ยอาจจะผลิตน้ำย่อยบ่ได้ประมาณนั้นแหละครับดีพิการเพิ่นบอกว่าแก้ดีพิการ อ่าเพิ่นบอกว่า อ่าเอาไปต้มกินน้ำมันก็ได้ครับมันจะมีรสเปรี้ยวครับ คาราหมากมันจะมีรสเปรี้ยว ฝาดจักน้อยนะครับ อ่าผู้โบราณเพิ่นสิเอาไปใส่ตำบักหุ่งนะครับ อ่านะครับเพิ่นบอกว่าหน่วยสุกเนี่ยครับ เก็บเอามาสี่หาหน่วยได้ตำตำคั่นเอาน้ำมันว่าซั่น มีอาการเจ็บข้อไอนะครับไอข้อแห้งไอเจ็บข้อ อ่ามันจะมีรสเปรี้ยวนะครับมันจะขับเสลดชุ่มคอครับ อ่าสำหรับหน่วยมันนะครับเด้อหน่วยบักเอิกนะครับ ครับก็เลยถามเรื่องว่า อ่าหากก็เป็นยาคือกันว่าซั่นสำหรับรากนะครับเด้อบาดนี่ อ่า หากมันนะครับหรือว่าราก ให้ขุดมาล้างสะอาดกำมือหนึ่งนะครับแต่ละหม้อนะครับ อ่าเพื่อนบอกว่า รากมันจะแก้ ดีพิการนะครับแก้ แก้ไข้ซึ่งซึ่งซึ่งเป็นไข้เกี่ยวกับบีนะครับเพื่อนว่าแก้ดีแก้ดีพิการก็ได้เด้อว่าสันหากมันนะครับ อ่าสำหรับหากมันนะครับเด้อรากเนี่ยเพื่อนบอกว่ามันจะแก้ดีพิการนะครับแก้ไข้สันติบาตแก้ร้อนในโอ้หากสรรพคุณกว้างครับ อ่าหากบักเอิกครับ อ่าเพิ่นว่าต้นบักเอิกนะครับภาษาอีสานว่าต้นบักเอิก เพิ่นบอกว่ารากแก้ไข้แก้ไอแก้ร้อนในแก้ไข้สันติบาตแก้ไข้เกี่ยวกับบีนะคน ถ้าเป็นดีพิการเนี่ยบางท่านบางคนก็อาจจะเป็นไข้ละเมอเพ้อป่วงไข้เกี่ยวกับบีนะครับเด้อ อ่าเนี่ยเพิ่นว่าให้ขุดให้เอา ขุดเอาหากบักเอิกนี่แหละครับ โอ้นึกว่าได้ใส่ได้ตำบักหุ่งได้ซื้อบัดได้แท้สรรพคุณทั้งยาผู้เฒ่าโบราณ เพิ่นบอกไว้ว่าแก้ไขสันนิบาตแก้ อ่าไข้เกี่ยวกับบีครับโอ้เกี่ยวกับน้ำดีได้ผมตัวนี้ไหม อ่านะครับคนบางคนเนี่ยไข้หาสาเหตุบ่ได้อาจจะ อ่าบีพิการก็ได้เด้อครับเด้อ ถ้าไข้หาสาเหตุบ่ได้นี่ ให้ขุดเอาฮากบักเอิกนี่แหละครับ ล้างสะอาดกำมือหนึ่งแต่ละหม้อครับมาต้มกินน้ำมันครับ อ่าต้มกินเคี่ยวกินน้ำมัน นะครับ ฮากบักเอิกครับ โอ้บัดได้แท้เนี่ยมันจะมีสรรพคุณทางยาอยู่ครับ เห็นตาผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเอาไปใส่ตำบักหุ่ง บัดได้แท้ ผู้เฒ่าโบราณเนี่ยเพิ่น หูจักสมุนไพร หูจักต้นไม้เป็นยา จาก ภูมิปัญญาจากปราชญ์ชาวบ้านเก่าๆนะครับเพิ่นเคยเล่าสู่ฟังสมัยคู่มือเนี่ย บางท่านบางคนก็สิบ่ฮู้จัก นะครับพอดีบ่าวจารย์มารอเห็นเอาตำนานตำราผู้เฒ่าเว้าสู่ฟัง ว่ามันเป็นยาก็เลยเว้าสู่ฟังครับ มีสรรพคุณทั้งยาอยู่ครับต้นบักเอิก ครับรากนี่ก็สรรพคุณกว้างครับคนเป็นข้อแห้งน้ำลายเหนียวติดข้อเสลดติดข้อก็เอามาต้มกินได้ครับ นี่ครับอย่าลืมนะครับเด้อ ท่านที่มีเสลดติดข้อหรือว่าไข้สันนิบาต ไข้เพ้อป่วงเกี่ยวกับบีนะครับอันนี้เพิ่นเกี่ยวกับบีไข่เกี่ยวกับบีครับให้ขุดเอารากมันนี่แหละครับ เอาหากบักเอิกนี่แหละครับเป็นไม้ เป็นไม้พุ่มขนาดกลาง มันจะมีอยู่สองชนิด ชนิดหนึ่งจะมีหนาม แต่ตัวนี้มาเจอชนิดใหญ่ไม่มีหนามครับ หน่วยใหญ่นะครับ ตัวนี้ไม่มีหนามครับตัวนี้เป็นชนิดใหญ่ครับมะเอิกใหญ่เพิ่นเอิ้นเพิ่นผู้เฒ่าก็ว่าต้นมะเอิกใหญ่ นะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งลักษณะมัน ว่ามันเป็นหน่วยจังได นี่ต้นมะเอิกใหญ่นะครับเลยบ่มีหนามครับเป็นใบจังซี่นะครับ โอ้หมากดกต้นนี้ก็หมากดกครับ หมากนี่มันจะเป็นขนๆครับ มะเอิก หรือบักเอิก อีสานเอิ้นต้นมะเอิกนะครับภาษาท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นจะเรียกไม่เหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ สังเกตเบิ่งไว้ดีๆครับ นะครับทางภาคเหนือเพิ่นเอิ้นต้นมะเขือปู่ว่าซั่นครับ แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นเคยเห็นเพิ่นเอาเขาอาหารอยู่ครับเอาไปตำใส่น้ำพริกกะปิกะแซ่บครับ นะครับเขาอาหารก็ได้ครับทำเป็นยาก็ดี อันนี้ครับ ต้นมะเอิกเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อบาทที่นี่ อ่า บาทได้แถมันมีสรรพคุณทั้งยาดีคือกันครับ ครับเดี๋ยวไปอาจารย์สังเกตเบิ่งไม้กันครับ โอ้หมากกระดกดีครับ ต้นมะเอิกครับ หมากกระดกดี นะครับสังเกต เบิ่งดีๆครับ อันนี้ คาดว่าผู้เฒ่า โบราณพื้นบ้านเพิ่นเอามาปลูกไว้ใส่ตำบักหุ่ง นะครับ แต่ปรากฏว่า บางท่านบางคนก็สิบ่เคยรู้จักว่ามันเป็นยาครับ นะพอเบิ่ง ถามไปถามมาศึกษาผู้เฒ่าไว้แล้ว เพิ่นบอกสรรพคุณทางยาครับบาดเนี่ย บ่าวจารย์ก็เลยจื่อได้ นะครับก็เลยเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังครับ สรรพคุณทางยาบ่าวจารย์เว้าสู่ฟังแล้วเด้อครับเด้อ นี่ครับจะเป็นลักษณะจังสี่ครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวจารย์สมุนไพรไทยเว้าเลี้ยงต้นหมากเอิกสู่พี่น้องฟังไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและคอมเมนต์ครับบ่าวจารย์ครับขอบคุณทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้เบิ่งไว้ซ้ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ